นี่ครับอันนี้ หม้อที่สองนะครับ
หม้อที่สาม
เอาหม้อที่สามแล้วนะ
หม้อสองอยู่นี่ค่ะ
โอ้โห หมดแล้วหมดเลยนะครับสามหม้อใหญ่นะฮะ
ไม่น้อยนะคะทุกคนหม้อหนึ่งนี้ถ้าทำ
นี่ครับอย่างนี้นะครับเรียกว่าโจ๊กของแท้นะครับ
ได้แล้วเราฝัน
นี่ครับของผู้ใหญ่นะครับทุกคนใส่ทุกอย่างสามสิบเจ็ดบาทนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตลอนถ่ายคลิปนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับก็อยู่บริเวณถนนศรีจำปานะครับร้านที่ผมจะพาทุกคนนะครับมากินมาแนะนำนะครับวันนี้จะเป็น โจ๊กนะครับผมชื่อร้านธนภรโจ๊กหม้อดินนะครับผมร้านนี้นะครับผมเคยมาหนึ่งครั้งแล้วนะครับขายดีมากๆนะครับปีนี้เรามาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะครับผมอาจจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศทางร้านพร้อมๆกันนะครับผมตามผมมาครับ นี่โอ้โหอันนี้คือทำรอลูกค้าไว้เลยใช่ไหมครับ อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับตัวนี้
อันนี้มียี่สิบห้ายกเด็กค่ะ แล้วก็มีไข่สามสองบาท
ครับผม โอ้โห เดี๋ยวผมให้ดูนะครับเมนูทางร้านนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับโจ๊กเปล่าสิบบาทใส่ไข่สิบเจ็ดบาทนะครับโจ๊กหมูอย่างเดียวนะ ยี่สิบห้าบาทใส่ไข่สามสิบสองบาทนะครับก็ตามนี้เลยนะครับทุกคน นี่ฮะ
ได้ค่ะ อ่ะหนูหมูอย่างเดียวลูกไปข้างนอกสาม สาม ถุงแรกไม่เอา รับอะไรคะ
ร้านนี้นะเขาจะใช้เป็นหมูสับนะครับทุกคนไม่ใช่หมูเด้งนะ อ่าไม่เหมือนใครนะครับเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านนะครับทุกคน
ข้าวไข่ แค่กี่ถุงนะคะ ได้ยังรู้หกสิบสามค่ะ
เป็นร้านโจ๊กที่ขายดีมากๆนะครับคือ ลูกค้าเข้าตลอดนะครับขายทุกวันนะครับเวลา ช่วงเย็นๆนะครับเวลาสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับอันนี้เป็นหม้อน้ำซุปเขานะครับนี่ครับ
จ้า มา สามแปด ขอบคุณค่ะ อ่า ใช่ค่ะไม่ยังค่ะลูก ไม่ได้ใส่ผักใส่ผักเลยใส่ผัก
โอ้โหนะครับ เตรียมมากี่หม้อครับแม่วันนี้
ถ้านุ่มมากนุ่มมาก
สองหม้อ
สาม
สามหม้อ โอ้โห
เปิดร้านไม่กี่ชั่วโมงเองค่ะหมดไปหม้อหนึ่งแล้วโอ้โห
เปิดเปิดดูได้ตรงนั้น
อ่ะเดี๋ยว
ครับผม
ขออนุญาตนะ
อ่าเปิดให้เขาดูได้
นี่ครับ
ขออนุญาตนะคะโอ้โหอันนี้คือ
นี่ครับอันนี้ หม้อที่สองนะครับ
หม้อที่สาม
เอาหม้อที่สามแล้วนะ
หม้อสองอยู่นี่ค่ะ
โอ้โห
หม้อแรกหมดไปแล้วอันนี้หม้อเบอร์อะไรคะแม่
นี่ครับอันนี้คือหม้อที่หนึ่งนะครับหมดไปแล้วนะครับนี่คือหม้อที่สองนะครับ
หกสิบ
วันละสามหม้อใหญ่นะครับ นี่ครับ
ไม่น้อยนะคะทุกคนหม้อหนึ่งนี้ถ้าทำโจ๊กนะ
ครับผมนี่ครับขายทุกวันไหมครับ
ขายทุกวันค่ะพี่
ขายทุกวันเนาะ
จ้า
ขายมากี่ปีแล้วนะครับที่นี่
ยี่สิบเอ็ดปี
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดปี
ยี่สิบเอ็ดปีนะครับ โอ้ นี่ครับอย่างนี้นะครับเรียกว่าโจ๊กของแท้นะครับ โอ้
ต้องลองทานก่อนนะว่าอร่อยหรือไม่ อืมไข่ ค่ะจ้าแป๊บนึงนะคะ ต้องยกเทแล้วล่ะ
ไม่ทันแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่ทันลูกค้าแล้ว
ใช่ค่ะตักไม่ทัน
ตักไม่ทันนะครับต้องยกเทเลยนะ ไม่ทัน โอ้โหนะเป็น ร้านโจ๊กที่ขายดีมากๆนะครับทุกคนวันละสามหม้อใหญ่นะครับหม้อเบอร์หกสิบนะครับ นี่ฮะดูครับ
ได้แล้วจ้ะ อืม มีผู้หญิงสั่งยังหนูอ่ะ
ก็คือทางร้านเขานะครับนั่งทานที่ร้านก็ได้หรือว่าซื้อใส่ถุงกลับบ้านก็ได้นะครับ เดี๋ยวน้องผู้ชายเขาก็จะ เตรียมหม้อถัดไปเลยนะครับ
ได้แล้วละขวัญ รับอะไรคะ
ถ้าใส่ไข่เท่าไหร่นะครับ
สามสิบเจ็ดพี่
สามสิบเจ็ดบาท
ผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่
ครับผู้ใหญ่นะ
ใช่ค่ะใส่ได้ทุกอย่างตับไส้หมูกระเพาะ
ครับ ถ้าเป็นเด็กใส่ไข่สามสิบสองบาท
สามสิบสองค่ะ รับอะไรคะ ทุกอย่างขอทุกอย่างหนึ่งถุงค่ะหนู มีตับไส้หมูกระเพาะพี่ใส่ได้ทุกอย่าง
อันนี้ใส่ทุกอย่างนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับของผู้ใหญ่นะครับทุกคนใส่ทุกอย่างสามสิบเจ็ดบาทนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
โจ๊กหมูสอง
ได้ค่ะ
ฮะ ไก่
ขายมาแล้วยี่สิบเอ็ดปีนะครับร้านนี้นะครับ ธนพรนี่คือเป็นชื่อใครครับ พี่เองเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใส่ผักไหมหนู
เอา ส่วนมากเลยลูกค้าจะซื้อใส่ถุงกลับบ้านเนาะ นะ
นั่งทานสั่ง
นั่งทานที่หลังร้านก็ได้นะครับ
ด้วยค่ะ ซื้อกลับบ้านทานเช้าแยกเครื่องแยกไข่แยกผักอะไรพวกเนี้ย
อ่า อ๋อทานตอนเช้าก็มีเราจะแยกให้ทุกอย่างนะครับแยกผักแยกเครื่องให้
มีค่ะ แยก แยกผักแยกไข่ใช่ค่ะ
อ่า นี่ครับ ถ้าเป็นน้ำซุปหม้อนี้มีเติมอีกไหมครับ
ไม่เติมค่ะ
ไม่เติมแล้วนะหม้อนี้เบอร์อะไรครับเนี่ย
โอ้อันนี้สั่งทำค่ะ
สั่งทำพิเศษนะฮะบอกไม่ได้ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
นะครับ
โอ้
นี่ครับ
อันนี้เราสั่งทำ
สั่งทำพิเศษนะ
ใช่ค่ะ ซื้อเลทมาแล้วให้เด็กเขาทำเฮียเขาสั่งทำ
ครับ
อาหมูก็
นี่นะครับใช้พนักงานขายถึงห้าหกคนเลยนะครับร้านนี้ สุดยอดมาก
รวมเจ้าของร้านก็
ผักใส่เปล่าพี่
กี่คนห้าหกเจ็ดแปดคน
อืม
ที่ไม่สองตัวว่า
มีกี่ที่ครับตอนนี้
ที่เดียวค่ะ
ที่นี่ที่เดียวเลยนะ
ใช่ค่ะ ยายนี่สั่งอะไร รับอะไรคะ นี่เจ๊ ใช่ค่ะรับอะไรคะ
ค้าเยอะขนาดไหนก็ก็ก็ไม่กลัวนะคะ เพราะบริการเร็วมากนะคะ ตอนนี้
อืม
รับอะไรคะพี่
เอาโจ๊กหม้อดินไม่ใส่ผัก
ใส่ได้ทุกอย่าง
ใส่ได้ทุกอย่าง
ค่ะ
ใส่ไข่ด้วย
เจ๊ ได้ค่ะ สี่ร้อยเจ็ดสิบ
นี่ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่ร้านเขาจะไม่ได้มีหม้อดินนะแต่ว่าจะ คำว่าโจ๊กหม้อดินนี่คือเป็นเป็นสูตรเป็นต้นตำรับใช่ไหมครับก็คือเอามาดัดแปลงเอามาประยุกต์เพราะว่า ถ้าเป็นหม้อดินคงจะไม่ทัน
แตกแตกค่ะ
หม้อดินแตกนะครับลูกค้าเยอะนะฮะ
ใช่ค่ะ ทำไม่ทันถ้าเป็นหม้อทีละหม้อนะทำไม่ทัน
อ่าครับ ครับ ใส่หม้อดินกับไม่ได้ใส่หม้อดินก็รสชาติเหมือนเดิมนะครับก็เป็นสูตรของเขาอยู่แล้วนะครับ
ได้ค่ะของพี่ก็ไงสั่งไข่ไปผักได้ค่ะเฮีย
นี่ครับโอ้โหแม่ค้าตักไม่ได้หยุดนะครับ หมดประมาณกี่โมงครับพี่
เออไม่แน่ค่ะ
ไม่แน่เนาะไม่แน่นอนนะ
ใช่ค่ะ บางทีก็
มีเวลาเปิดและมีเวลาปิดนะคะ แต่เวลาปิดนี่ไม่แน่นอน
อืม
ใช่ใช่ค่ะ พี่คะใส่ผัก
นี่ครับลูกค้า
เวลาเปิดอะสามโมงแต่เวลาปิดไม่แน่นอน
อ๋อปิดเปิดสามโมงนะครับบ่ายสามนะ
ใช่
ครับผม ก็คล้ายๆกับกึ่งๆบรรยากาศตลาดโต้รุ่งนะครับที่นี่นะ
ใช่ค่ะ
ครับผม ครับผมไข่นะ
บางบางวันก็สองทุ่มสามทุ่มแล้วแต่
โอ้ ไวนะครับสองทุ่มนะ
ใช่ บางทีก็สี่ทุ่ม
ครับผมนี่ บางทีก็สี่ทุ่มเนาะ
ใช่ค่ะ แต่แน่ๆคือติดตามไลน์แมนนะสี่ทุ่ม
อ๋อจะมี บริการ ของแอปด้วยนะครับส่งในทั่ว
ใช่ค่ะ
จังหวัดทั่วเมืองสมุทรสงครามนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โจ๊กค่ะ
เนี่ยนะครับน้องก็โอ้โหทำไม่ได้หยุดนะ ผมก็เพิ่งเคยเจอนะครับที่เป็น โจ๊กแล้วเขาใช้เป็นหมูสับนะครับไม่ได้ใช้เป็นหมูหมูเด้งนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่
รสชาติจะต่างกันใช่ไหมครับ
ต่างค่ะ
ต่างนะ ตัวที่ตัวเป็นหมูนี่คือเราเราได้หมัก เรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่ค่ะเรียบร้อยค่ะ
นะฮะ นี่
คือไม่ทันแล้วนะคะ
ไม่ทันค่ะ
หม้อที่เพิ่งขึ้นไปเมื่อกี้ก็ตักหมดแล้วนะ
ใช่ค่ะ หมูสองแยกผัก ป้าแดงป้าแดงเอาอะไรคะ
เป็นอาหารที่น่าจะกินง่ายที่สุดแล้วนะครับสำหรับโจ๊กนะ เด็กสามขวบยังกินได้นะทุกคนดูครับ นี่
คือเป็นโจ๊กเปล่าก็มีรสชาติอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ช่างยังช่างยัง ไปช่างเลยนู่น แล้วทำไมไม่ให้คนที่ช่างไปแล้วแล้วลูกน้องเจ๊ไม่ทันเลยเนี่ย ลงมาล้างให้ช้อนได้ยัง
ได้ค่ะพี่
เอออันนี้ไม่ได้ จ้าจ้า
ต่อหม้อนึงนี่ใช้หมูเท่าไหร่คะแม่
ถุงนึงมันเกือบสองโล
ถุงละเกือบสองโลใช้กี่ถุงคะ ใช้หลายถุงนะหม้อนึงโอ้แม่บอกโหนี่คือใช้หลายถุงอยู่นะคะ
ใช่ค่ะไข่น่าจะหกร้อยเจ็ดร้อยใบเดี๋ยวมาเอาได้ปะ
โอ้โห
ได้ค่ะ
เฉพาะไข่นะครับวันละหกร้อยเจ็ดร้อยใบนะครับ
ยังยังยังไม่เป็น ใครเป็นสองถุง
ครับทางร้านนะครับอย่างที่บอกไปนะครับจะใช้เป็น หมูสับนะครับ เฉพาะไข่นะวันละหกร้อยเจ็ดร้อยใบนะครับร้านนี้ ต่อวันนะครับ โอ้โห
ลูกค้ายืนรอ ลูกค้ายืนรอนะคะ
อ่ะ เล่เข้ามาครับทุกคน หม้อสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้ หมดแล้วหมดเลยนะครับสามหม้อใหญ่นะฮะ โอ้นี่ครับ
ถุงเดียวได้ค่ะ ถุงสิบเจ็ดบาทค่ะ บาทที่พี่เอกเอาอะไรอ่ะรับอะไรคะน้อง อ๋อหมูไข่
นี่ครับโอ้สุดยอดนะครับ ตอนนี้ ขายไม่ทันเลยนะครับทุกคน
สี่ถุง
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับผมที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับร้านที่ผมถ่ายให้ดูนะเป็นร้านธนภรโจ๊กหม้อดินนะครับทุกคนนี่ผมมาตอนรอบดึกๆแล้วนะฮะก็ยังขายดีเช่นเคยนะครับเดี๋ยวผมพามาดูนี่ นะครับ คือ วันละสามหม้อใหญ่นะครับนี่วันนี้หม้อสุดท้ายแล้วนะฮะจะหมดแล้วนะครับขายดีมากๆนะทุกคนดูครับ นี่นะครับใครที่มาเที่ยวนะฮะจังหวัดสมุทรสงครามนะครับผมร้านธนภรโจ๊กหม้อดินนะครับก็มาอุดหนุนได้นะครับขายตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมตลอดถ่ายคลิปต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ ไปเดี๋ยวเราซื้อไปกินที่ห้องพักนะฮะ